ครับ รายงานจากไทยรีพอร์ตครับผม ไม่ทราบว่าหลังจากชีวิตของคุณที่ตกต่ำลงที่สุดคือช่วงไหนครับ
ช่วงหนึ่งสองสามนะ
แล้ววันนี้ใครขโมยเหล้าขาวคุณไปครับ
ทราบครับหากันจังแล้ว
แล้วคุณรู้สึกเสียใจหรือว่าเศร้าใจไหมครับ กับเหล้าขาวที่สูญไป
ไม่เศร้าใจเลยครับ แล้วก็แล้วไป
อ๋อ ชีวิตคนลำบากก็อย่างนี้แหละครับนะ
ครับ
เมื่อไหร่คุณจะลืมตาอ้าปากได้ครับ
ทราบเงินทำงานไม่รอด
ทำงานไม่รอดนะครับ
เหน็บชา
เอ่อ เป็นอะไรนะครับ
ผมเหน็บชา
ผมเหน็บชา
อืม
อ๋อ และหอยกาบที่คุณเลี้ยงไว้อะครับ
กินหมดแล้ว
กินหมดแล้ว แล้วเวลาหอยกาบของคุณเวลาคุณจะกินคุณจะทำไงก่อนครับ
ปอกเปลือกครับ
<laughs> ปอกเลยเลียไหมครับ
ไม่ปอกจิ้มน้ำจิ้มพอเปียกๆหน่อยๆแล้วก็อ้าปากยับ
<laughs> แล้วหอยกาบสีอะไรครับ ปีนี้
สีเม็ดปลิงครับ
สีแม่ปลิงคุณไม่ยอมเปลี่ยนสีเลยนะครับ ผมอยากให้คุณเปลี่ยนสีมาปลิงมั่งครับ
สีชมพู
สีชมพู อ๋อ ไม่ทราบว่าหอยกาบที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
เนื้อเต็มดีครับ
เนื้อเต็ม <laughs> เนื้อเต็มดีเลยครับ อ๋อ วิธีเลียหอยกาบอยากสุขภาพดีเลียยังไงครับ
ปอกเปลือกแล้วก็ฉุบเลยครับ
อ๋อ ฉุบ <laughs> เลยทำท่าฉุบให้ผมดูเลยครับ โอ้
หรือก็แล้ว
<laughs>